เป็นเกี่ยวกับสุขภาพภายในอะค่ะโรคปอดอย่างเงี้ยค่ะปอดอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อยู่กับเขาแบบเนี้ยค่ะคือ1 เดือนจะอาเจียนแบบรุนแรงค่ะประมาณ 3-4 ครั้งซึ่งใครไม่เป็นก็จะไม่รู้สึกแบบนี้ค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้ชินนะครูไม่ได้ชินค่ะไม่ได้ชินกับโรคนี้แต่เราต้องอยู่กับเขาค่ะ ต้องอยู่กับเขาให้ได้ซึ่งมันบั่นทอนสุขภาพจิตทำให้เราอ่ะเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะอันนี้ซึ่งจะไม่ค่อยเคยพูดเท่าไหร่นะคะเนาะณวันนี้ค่ะ เวลาใครที่เป็นอยู่จะรู้ค่ะว่าเฮ้ยแค่ปวดหัวเองบางคนแค่ปวดหัวแต่อันนี้คือเป็นไมเกรนกับปวดหัวต้องแยกออกนะบางคนแค่ปวดหัวธรรมดาแต่ถ้าไมเกรนเนี่ยจะเกิดอาการคลื่นไส้ค่ะ ตอนช่วงประมาณบ่ายๆเขาจะเป็นแล้วเขาจะเพิ่ม limit ขึ้น limit ขึ้นไปจนถึงตอนเย็นเขาจะอาเจียนเป็นเวลานะไมเกรนเนี่ย อาเจียนเป็นเวลาค่ะมันเคยอาเจียนทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มก็อาเจียนอยู่ประมาณนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นไหมครูพลิจะอาเจียนแบบนี้ค่ะแล้วก็อาเจียนจนเจ็บคอ เนี่ยค่ะอาเจียนจนเจ็บคอ